สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะ ในช่วงวันที่สามตุลาคมถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะช่วงระยะเวลานี้จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างเพราะเป็นช่วงที่ดาวอังคารจะขยับย้ายอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ดาวอังคารย้ายในครั้งนี้นะคะชาวราศีกรกฎ ท่านจะไม่ค่อยติดติดขัดขัดเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะ บางเรื่องก็ถือว่าโล่งอกโล่งใจไปได้บ้างในระดับหนึ่ง การงานถึงแม้ว่าตัวท่านนั้นยังคงเหน็ดเหนื่อยเพราะว่างานยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องมีงานเพิ่มขึ้นด้วยแต่ก็ถือว่าเหนื่อยแล้วเกิดผลดีต่อตัวท่านค่ะงานมีความคืบหน้า แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะช่วงนี้ท่านยังคงมีปัญหาให้ต้องแก้ไขมีดวงได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดในบางช่วงแต่อย่าได้วิตกกังวลใจไปนะคะกับปัญหาต่างๆที่เข้ามา ท่านจะแก้ไขได้เสมอค่ะด้วยไหวพริบและประสบการณ์ที่ท่านนั้นเคยแก้ไขกับปัญหาเหล่านี้นั่นเองนะคะเพราะว่าปัญหามักจะเป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆรวมไปถึงเรื่องในครอบครัวของท่านด้วยช่วงนี้ท่านจะมีงานเข้ามาให้ได้ทำอยู่ตลอดเวลาอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นค่ะและที่สำคัญบางท่านจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำด้วยนะคะ ท่านจะโดนคนรอบข้างเรียกใช้ไหว้วานให้ทำนั่นทำนี่บ่อยมากขึ้นหรือหากมีงานใหม่ๆเข้ามา ในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆท่านมีงาน ใหม่ๆให้เข้าอ่าท่านมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ได้รับผิดชอบนะคะซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่ได้ทำเป็นประจำไม่ได้รับผิดชอบเป็นประจำด้วยช่วงนี้ไอเดียใหม่ๆมักจะเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยเป็นช่วงที่ท่านอยากจะทดลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างบางท่านก็อยากออกนอกกรอบอยากจะทำอะไรที่ท่านนั้นยังไม่เคยทำมาก่อนช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะนะคะชาวราศีกรกฎเริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองเพื่อที่ว่าอยากจะให้ครอบครัวนั้นดีขึ้นกว่าเดิมอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อดีนะคะช่วงนี้หลายๆเรื่องภายในครอบครัวดีขึ้นกว่าเดิมหายใจหายคอได้โล่งขึ้นสำหรับบางเรื่องและสำหรับกับใครบางคนรายจ่ายที่เกิดขึ้นก็มักจะเป็นรายจ่ายปกติทั่วไปเป็นช่วงที่รายจ่ายค่อนข้างจะจุกจิกยังไม่มีรายจ่ายแบบที่ต้องใช้เงินจำนวนเยอะๆฉะนั้นขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆนะคะอย่าเพิ่งอยากได้นั่นอยากได้นี่ประคับประคองเซฟเงินในบัญชี ของท่านเอาไว้ให้ได้นานที่สุดนะคะ ใช้จ่ายให้ได้นานที่สุดค่ะช่วงนี้อย่าเพิ่งตามใจอย่าเพิ่งตามอ่า ตามแรงกิเลสตัณหาควบคุมอารมณ์การอยากได้นั่นอยากได้นี่ความอยากมีอยากได้ขอให้ท่านนั้น อ่าละทิ้งไปนะคะ แล้วท่านจะมีเงินใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ หากการเงินจะติดขัดก็จะเกิดจากตัวท่านเองที่ไม่ควบคุม ความ อยากมีอยากได้คือพูดง่ายๆเห็นอะไรถูกซื้อเลยอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นขอให้ท่านมีสติให้มากๆค่ะมาที่การงานต่อกันบ้างนะคะช่วงนี้งานของท่านจะมีมาเรื่อยๆนะคะ แต่อุปสรรคมักจะมาจากตัวของท่านเองค่ะ อารมณ์เหมือนแบตกำลังจะหมดมักมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบางวันก็อยากนั่งนิ่งๆนั่งทำงานแบบเอื่อยๆทำแค่ให้ผ่านพ้นช่วงนั้นไปหรือว่าวันนั้นไป แต่บางวันโอ้โหก็ขยันไม่หยุดนะคะทำงานลุยตั้งแต่เช้ายันเลิกงานช่วงนี้อาจจะเกิดจากการที่ว่าพลังของท่านถดถอยค่ะงานมีปัญหาค่อนข้างบ่อยที่สำคัญต้องรับผิดชอบแก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดบ่อยครั้งฉะนั้นในช่วงนี้พยายามนะคะสร้างพลังบวกให้กับตัวของท่านเองให้อยู่ใกล้ชิดกับคนที่คิดบวกอยู่ห่างๆคนที่ชอบมองคนอื่นหรือว่ามองสิ่งรอบข้างในแง่ลบหากมีบุตรหลานให้เล่นกับเขากอดเขาเขาจะนำพลังบวกมาให้ท่านค่ะหรือเล่นกับสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของท่านก็ได้เหล่านี้ที่แนะนำนะคะเขาจะนำพลังบวกมาให้ท่านจะหายเหนื่อยท่านจะมีกำลังจะมีพลังลุกขึ้นมาต่อสู้กับงานอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะการงานของชาวราศีกรกฎยังถือว่าไม่น่าวิตกกังวลใจถึงแม้ว่างานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะบางท่านก็ใช้คำว่างานยุ่งจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาบ่อยครั้งท่านจะได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปมีงานพิเศษเข้ามาโดยที่ท่านคาดไม่ถึงค่ะข้อดีการงานของท่านนั้นเหนื่อยแต่จะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงคอยให้การช่วยเหลือท่านดีอยู่และท่านจะมีข่าวดีด้านการเงินเข้ามาด้วยนะคะ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ค่ะ ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษ บางท่านมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางด้วยนะคะ เช่นได้เงินจากงานประจำแล้วยังได้เงินจากงานพิเศษหรืออาชีพเสริม และบางท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support ช่วงนี้บางท่านได้เงินพิเศษซึ่งเกิดจากการที่ว่ามีคนใช้ไหว้วานท่านนะคะ ให้ทำนั่นทำนี่ให้ แล้วให้ค่าตอบแทนเป็นเงิน แต่ว่าการเงินจะเป็นลักษณะของเงินหมุนได้มาจ่ายไปนะคะ เพราะว่ารายรับเข้ามาก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้งนั่นเองค่ะ การเงินถือว่ามีให้ใช้จ่ายคล่องมือขึ้น ยังอยู่ในช่วงที่มีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น ค่าใช้จ่ายบางอย่าง ท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายนะคะ รายจ่ายจะเป็นรายจ่ายจุกจิกมากกว่าในช่วงนี้ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลาน ช่วงนี้รายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวเขาจะเพิ่มขึ้น แต่จะเกิดจากตัวท่านเองนะคะ เช่น เปย์ค่ะ ซื้อสิ่งของให้บุตรหลาน พาบุตรหลานเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นๆ หรือเจอสิ่งของที่เหมาะกับบุตรหลาน เหมาะกับสัตว์เลี้ยงภายในบ้านตัดสินใจซื้อให้ทันทีนะคะ จะได้ช่วยเหลือคนใกล้ชิดบางคนด้วยในช่วงนี้ ซึ่งเขาเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านจะได้ยื่นมือเข้าไป ท่านจะยื่นมือเข้าไปช่วยเอง หรืออาจจะเกิดจากเขาเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะ ช่วงนี้ท่านเป็นคนหาเงินนะคะ ชาวราศีกรกฎ แต่จะไม่ค่อยได้ใช้เงินที่ตัวเองหามามากนัก ส่วนใหญ่จะหมดเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้าน และคนรอบข้างมากกว่า และช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะ จะได้ติดต่อพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา จะมีการนัดหมายพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญ บางท่านก็กำลังเร่งดำเนินการบางอย่าง เดินเรื่องยื่นเอกสารกับหน่วยงานต่างๆ ยังไงก็ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าจะติดขัดมีปัญหาให้ท่านต้องแก้ไขก่อน แต่สุดท้ายแล้วจะสำเร็จ บางเรื่องท่านต้องทำซ้ำหรือว่าคุยซ้ำจึงจะสำเร็จนะคะ และที่สำคัญโอกาสที่ท่านจะทำสำเร็จในเรื่องราวต่างๆนั้นมีสูงมากในช่วงนี้ ฉะนั้นขอให้ท่านพยายามอย่าถอดใจกับอะไรง่ายๆ ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่พอผ่านพ้นช่วงนี้ไป ทั้งการงานและการเงินของท่านจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ข้อดีช่วงนี้ วาจาโดดเด่น พูดจาน่าเชื่อถือ ท่านจะมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรอง ท่านใดนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ซื้อขายแลกเปลี่ยนซื้อมาขายไป ท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลาง ขอให้ลุยให้เต็มที่ อยากจะขอความช่วยเหลือจากใครด้วย ท่านนึกถึงใครให้เข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะ จะสำเร็จ อยากได้เงิน อยากได้งาน ให้ท่านเดินเข้าไปหา อย่าอยู่นิ่งๆ อย่ารอ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาท่านเพียงอย่างเดียว แล้วท่านจะได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้น ช่วงนี้หากมีเรื่องที่ท่านจะต้องพูดคุยนะคะ ชาวราศีกรกฎ ขอให้ท่านนั้นลงมือพูดคุยได้ด้วยตัวของท่านเองค่ะ ค้าขายขายเองจะขายดีกว่าให้คนอื่นขายให้ ท่านจะได้ติดต่อพูดคุยกับคนที่ท่านไม่ได้พูดคุยด้วยมานาน จะ และที่สำคัญนะคะ คนรอบข้างบางคนจะทำให้ท่านหงุดหงิดอึดอัดรำคาญใจ ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติและใจเย็นๆ ห้ามปะทะคารมกับใครโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม โดยรวมการงานเหนื่อยก็จริง มีปัญหาเข้ามาก็จริง แต่ท่านจะแก้ไขได้เสมอ รับมือกับงานได้ การเงินมีให้ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องนะคะ มีทางแก้ทางออกเสมอค่ะ ท่านติดขัดมีปัญหา ท่านก็มักจะหาทางออกได้ด้วยตัวของท่านเอง แต่อารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิงนะคะ ขอให้ท่านนั้นมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หากงดไม่ได้ก็ขอให้ท่านนั้นเสี่ยงให้น้อยลงนะคะ ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่าน โชคดีมีความสุขค่ะ เงินไหลนองทองไหลมากราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ